สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทย เรื่องชนิดของคำ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของชนิดของคำนะคะ เรามาเรียนรู้จุดประสงค์กันก่อนค่ะว่าเราเรียนชนิดของคำเพื่ออะไร ข้อหนึ่งนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนนั้นบอกความหมายและชนิดของคำได้ถูกต้อง นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเห็นคำใดนะคะ เราก็สามารถบอกความหมายของคำนั้นว่ามีความหมายอย่างไร และสามารถบอกว่าเป็นชนิดของคำชนิดไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อสอง เพื่อให้นักเรียนนั้นจำแนกและวิเคราะห์ชนิดของคำได้ถูกต้อง นั่นก็คือสามารถจำแนกคำแต่ละคำได้ว่าเป็นคำชนิดใด และวิเคราะห์ได้ว่าคำนั้นมีความสำคัญหรือเหมาะสมในการใช้อย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นนะคะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนะคะ การใช้ชนิดของคำนั้นนะคะ เราต้องนำไปใช้ให้ถูกกับกาลเทศะนะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันของคนเรานั้นนะคะ สืบเนื่องจากการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้คำให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนชนิดของคำอยู่ด้วยกันสี่เรื่อง นั่นก็คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษค่ะ เรามาตามน้องหมูกันนะคะว่าจะเรียนเรื่องอะไรกันก่อน น้องหมูต้องการเรียนคำนาม เราก็มาดูกันนะคะว่าคำนามนั้นหมายความว่าอย่างไร คำนามแบ่งด้วยกันสองชนิดนะคะ เรามาดูชนิดที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ชนิดที่หนึ่ง สามานยนาม ก็คือคำที่ใช้เรียกแทน คน สัตว์ สิ่งของ พืช และสถานที่ต่างๆ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าคนนะคะ คนนั้นมีใครบ้าง มีเด็กนะคะ มีผู้ใหญ่ มีพยาบาล ตำรวจ ทหาร คุณพ่อ คุณแม่ นะคะ ต่อไปสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะมีแมว มีนก มีกระต่าย มีเสือ มีปลวกนะคะ ต่อไปสิ่งของ สิ่งของก็จะมียางลบ ดินสอ ตู้เย็น ทีวี โทรศัพท์ ส่วนสถานที่นะคะ สถานที่ก็จะมีโรงเรียน โรงพยาบาล บ้าน สถานีอนามัย สถานีตำรวจ และสถานีรถไฟนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ คำว่าเครื่องบินนะคะ เครื่องบินในโลกนี้ไม่ได้มีลำเดียวกันนะคะ มีตั้งหลายลำแล้วก็มีหลายรุ่นนะคะ แต่ละรุ่นนั้นลักษณะก็แตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปคำว่าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนั้นก็ไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เป็นพยาบาลก็มี เป็นนักกีฬาก็มีนะคะ หรือคนแก่นะคะ ต่อไปคำว่าต้นไม้นะคะ ต้นไม้ในโลกนี้ก็ไม่ได้มีต้นเดียวนะคะ มีตั้งหลายต้นแล้วก็มีหลายพันธุ์ด้วยเช่นกันค่ะ คำสุดท้ายนะคะคือคำว่าสุนัขนะคะ สุนัขนั้นก็มีหลายพันธุ์เช่นกันนะคะ เรามาดูชนิดที่สองกันนะคะ ชนิดที่สองก็คือวิสามานยนาม ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ พืช และสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะ รูปนี้คือวัดญาณสังวรารามนะคะ มีหนึ่งเดียวในโลกนี้ มีที่เดียวนะคะ ต่อไปค่ะ ลิซ่าวงแบ็คพิงค์นะคะ อันนี้ก็มีอยู่คนเดียวในโลกนะคะ อะไรที่เป็นการเจาะจง ถือว่าเป็นวิสามานยนาม อย่างเช่นนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ ก็มีที่เดียวใช่ไหมคะ โรงเรียนมารีวิทย์พัทยานะคะ นี่ก็มีหนึ่งเดียวเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูน้องหมูว่าน้องหมูอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำชนิดไหนค่ะ น้องหมูต้องการเรียนรู้คำสรรพนาม เรามาดูความหมายของคำสรรพนามกันต่อเลยค่ะ คำสรรพนามนะคะ ก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อให้ทราบว่าใครเป็นผู้พูดนะคะ ผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึง และทำให้เนื้อความนั้นเกิดความสละสรวยมากขึ้นนั่นเองค่ะ คำสรรพนามนะคะ ที่เราใช้แทนกับบุคคล เราจะแบ่งย่อยออกเป็นสามประเภท นั่นก็คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง สรรพนามบุรุษที่สอง และสรรพนามบุรุษที่สาม สรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ นั้นหมายถึงสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด อย่างเช่นคำว่าฉัน ฉันในที่นี้ใช้แทนตัวเองสำหรับที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะใช้คำว่าดิฉันก็ได้ค่ะ ต่อไปผมนะคะ ใช้กับเด็กผู้ชาย หรือจะใช้คำว่ากระผมก็ได้นะคะ คำสุดท้ายนะคะคือคำว่าหนู ในที่นี้นะคะ ส่วนใหญ่คำว่าหนูนั้นจะใช้กับเด็กผู้หญิงนะคะ แต่บางครั้งเด็กผู้ชายนะคะ ก็ยังใช้แทนตัวเองคำว่าหนู เพราะส่วนใหญ่ถ้าเด็กนั้นคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ก็จะใช้คำว่าหนูเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองนั้นใช้แทนผู้ฟัง เช่นคำว่าท่าน ท่านในที่นี้นะคะใช้กับบุคคลในฐานะเดียวกัน หรือคนที่มีหน้าที่การงานสูงกว่าเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณในที่นี้ใช้กับคนที่มีอายุสูงกว่าเราอีกเช่นกัน หรือในหน้าที่การงาน แต่ส่วนใหญ่นั้นนะคะ คุณนั้นจะใช้กับคนที่มีอายุมากกว่า เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู นะคะ สุดท้ายคือคำว่า เธอ นะคะ ในการที่เราคุยกันที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนสนิทก็ใช้แทนผู้ที่ฟังนั้นว่าเธอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ สรรพนามบุรุษที่สามนั้นใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเช่นคำว่า เขา ในที่นี้นะคะคำว่าเขานั้นนะคะใช้กล่าวถึงคนที่มิได้อยู่ในที่ที่เราคุยกันนะคะเอ่ยบุคคลที่สามนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำว่ามันนะคะมันในที่นี้มักจะใช้กับสัตว์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะคำสรรพนามเราก็จบไปแล้วทีนี้เรามาดูซิน้องหมูจะเรียนรู้คำอะไรต่อนะคะ เอาละค่ะคำกริยา นะคะคำกริยา มาดูกันนะคะว่าคำกริยานั้นนะคะคือคำที่บอกอาการ การกระทำต่างๆของคนสัตว์และปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคำกริยาที่แบ่งออกเป็นสองชนิดนั้นมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะก็คืออกรรมกริยาคือกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์เช่นคำว่า บิน นะคะนกบินนะคะเราไม่ต้องต่ออะไรเลยพอเราพูดนกบินเราก็เข้าใจแล้วว่านกนั้นบินอยู่ไม่มีกรรมมารองรับนะคะ
ต่อไปคำว่านอนนะคะ น้องนอน คุณแม่นอน ถือว่าเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ
ต่อไปเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะเต้นนะคะ น้องเต้นรำ ฉันชอบเต้น เราไปเที่ยวที่เขาเต้นกันอย่างสนุกสนานตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคำที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะน้ำไหล นะคะน้ำไหลเราพูดแค่นี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะยังมีผีเสื้อตรงนั้นอีกทำไมคะผีเสื้อบิน เนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็นคำที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับเราเรียกว่าอกรรมกริยานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คนกำลังทำอะไรกันคะ วิ่งแข่ง เห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องการกรรมมารองรับเลย พอเราพูดว่าเขาวิ่งแข่ง เราก็เข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไร ดีใจมากเลยใช่ไหมคะ เขาดีใจ เห็นไหมคะว่าไม่ต้องการกรรมมารองรับเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำกริยาชนิดที่สอง นะคะ ก็คือคำกริยาที่ต้องการกรรม นะคะคำกริยานะคะ ที่ต้องการกรรมนั้นก็คือคำที่มีความหมายไม่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ จึงต้องมีกรรมมารองรับในการกระทำนั้นๆให้เกิด ใจความที่สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเอง มาดูตัวอย่างกันนะคะคำว่าอะไร กินนะคะ ถ้าเราบอกว่าน้องกิน เราก็ไม่รู้ว่าน้องกินอะไร จะต้องมีคำถามต่อมาว่า อ้าว กินอะไรล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าน้องกินข้าว น้องกินขนมนะคะ ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ต่อไปค่ะ กอดนะคะคำว่ากอดเป็นคำกริยาที่ ไม่สมบูรณ์ เราจึงต้องมีกรรมมารองรับในที่นี้ก็คือกอดสุนัข นอกจากกอดสุนัขแล้วกอดน้องใช่ไหมคะ กอดคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตรงนี้เราต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองนะคะ จึงจะสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าขับ กริยาคือคำว่าขับ เราพูดขึ้นมาว่าเขาขับ เราก็ไม่รู้ว่าขับอะไรนะคะ เราจึงต้องบอกว่าเขาขับรถนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำกริยาคำว่าล้างนะคะ ในที่นี้ถ้าเราบอกว่า แม่ล้าง เราก็สงสัยแล้ว เอ๊ะ ล้างอะไร สามารถล้างได้หลายอย่างนะคะ ล้างมือ ล้างจาน ล้างหม้อ ล้างรถ อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าทำนะคะคำกริยาคำว่าทำ เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าทำอาหารนะคะ นอกจากทำอาหารแล้วทำกันบ้าน ทำขนมนะคะ ต่อไปค่ะ เราเรียนรู้สามคำแล้วนะคะ คือคำนาม คำกริยา คำสรรพนาม สุดท้ายนะคะ น้องหมูมาที่คำวิเศษนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคำวิเศษมีคำอะไรกันบ้างนะคะ คำวิเศษ คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษนะคะ เพื่อที่จะให้คำเหล่านั้นเกิดใจความที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ชนิดของคำวิเศษมีดังนี้นะคะ คำวิเศษที่บอกลักษณะนะคะ เช่นคำว่า บาง สูง อ้วน ผอม ยาว หนา ขาว ดำ เล็ก ใหญ่ ตรงนี้ถือว่าเป็นการบอกลักษณะนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงสองคนนี้มีคนอ้วนกับคนผอมนะคะ สมุดมีเล่มหนากับเล่มบาง ต้นไม้มีต้นที่สูงกับต้นที่เตี้ยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำวิเศษที่บอกเวลานะคะ วันนี้ เมื่อวานนี้ พรุ่งนี้ อนาคต อดีตนะคะ เมื่อวานซืนนะคะ เดี๋ยวนี้ สักครู่นี้ นี่ถือเป็นการบอกเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คำวิเศษนะคะ คำวิเศษที่บอกสถานที่นะคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ข้างหน้า ข้างหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านล่าง ข้างซ้าย ข้างขวา นะคะ ตรงนี้ก็บอกสถานที่นั่นเองค่ะ คำวิเศษที่บอกจำนวนนะคะ จะมีคำว่าทุกคน มาก น้อย นะคะ เยอะ ก็ได้นะคะ หรือเป็นการบอกจำนวนหนึ่งคน สองคน ก็ถือว่าเป็นการบอกจำนวนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คำวิเศษ คำวิเศษที่ใช้เชื่อมความนะคะ จะมีคำว่า ซึ่ง จึง ที่ อัน นะคะ ตัวอย่างว่า ฉันต้องตั้งใจอ่านหนังสือ จึงจะสอบได้ที่หนึ่ง นะคะ ต่อไปค่ะคำวิเศษที่ใช้ในเรื่องของการขานรับมีคำว่าอะไรบ้างคะ ค่ะ ครับ จ๋า ขา นะคะ เป็นการขานรับนะคะ ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะใช้คำไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำวิเศษนะคะ ในเรื่องของการปฏิเสธนั่นเองค่ะ มีคำอะไรบ้างคะ ไม่ได้ ไม่ ห้าม มิได้ มิใช่ นะคะ ตัวอย่างนะคะ บุคคลภายนอกห้ามเข้า ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ห้ามถ่ายรูป ห้ามรับประทานอาหาร ห้ามวิ่ง ห้ามส่งเสียงดัง นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้คำวิเศษในเรื่องของการปฏิเสธนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนชนิดของคำทั้งสี่ชนิดแล้วนะคะ นั่นก็คือมีคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษ นักเรียนคงเข้าใจกันดีแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะที่นักเรียนตั้งใจฟัง สวัสดีค่ะ